สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เจพัดก็มีแนวทางมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังในมื้อนี้ เป็นแนวทางเป็นข่าวสาร ตัวเลขโชคลาภมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ตัวเลขทุกตัวมีเขามีหลุดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาให้ดีเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางจากภูมิวัดสีชมพู จากพ่อมากทายกเนาะค่ะ งวดที่แล้วที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขา35กับ83ตรงๆเนาะค่ะ งวดนี้ก็ได้มาแล้ว เพิ่นก็มั่นใจคักก็งวดก่อน เพิ่นมั่นใจคัก เพิ่นว่าเพิ่นมาย้ำให้สองครั้งค่ะ ปู่เพิ่นมาย้ำให้สองรอบ เพิ่นฝันดีคักก็งวดก่อน เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคัก เพิ่นฝันว่า เพิ่นว่าปู่มาเขียนให้59กับ73เพิ่นว่าบ่ต้องกลับเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกเพิ่นเน้นย้ำคักว่าตรงๆบ่ต้องกลับ59กับ73แต่คันพ่อแม่พี่น้องอยากกลับไว้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเฮาก็กลับไว้จักหน่อยก็ดี แต่เลขภูมิเพิ่นบอกว่าเลขภูมิวัดสีชมพูบ่เคยกลับเนาะค่ะ ส่วนมากจะออกตรงๆ ส่วนหลายจะออกตรงๆเนาะค่ะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ เลขปู่เขียนให้พ่อมกทายกก็คือ59 73เป็นเลขสองตัว แต่ถ้าผู้ใดอยากได้อยากซื้อสามตัวก็เพิ่นบอกว่าให้จับใส่เอาเนาะค่ะ มักตัวใดก็จับใส่แต่ว่าเลขเพิ่นจะบ่กลับค่ะ แต่สำหรับพ่อมกทายกเพิ่นชอบ259 273กับ359เพิ่นเน้นย้ำให้ก็คือ59กับ73เนาะค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งปู่ฝากมาก็คือเลข39เนาะค่ะ เลข39ปู่อยู่วัดเพิ่นฝากมา ตัวเลขทั้งหมดของภูมิวัดสีชมพูก็จะมี59 73กับ39เนาะค่ะ จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ไปเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ แล้วเลขอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะกับบังเอิญว่ามาตรงกัน เลขชุดหนึ่งกับเบิงมาตรงกับเลขวัดปู่สีชมพูเนาะค่ะ ก็คือเลขพระธุดงค์ เลขพระธุดงค์ มื้อวานนี้อาของเจ๊พัดเพิ่นได้โทรมาบอกเนาะค่ะ อาของเจ๊พัดนี่ล่ะเพิ่นโทรมาบอก บอกว่ามีพระธุดงค์มารูปหนึ่ง พระธุดงค์มาธุดงค์มาแถวหมู่บ้านของอาของเจ๊พัดนะคะ อาบอกว่าเป็นพระรูปเก่าที่เพิ่นเคยมาทุกปี เพิ่นจะมาปีละเทื่อ เพิ่นจะมาปีละหนึ่งครั้งค่ะ เพิ่นจะมาธุดงค์ปีละหนึ่งครั้ง แต่ว่าเพิ่นมาเทื่อใด มาเทื่อใดเพิ่นก็ให้เลขทุกครั้ง แล้วก็ถูกทุกครั้ง ครั้งนี้เพิ่นก็บอกคือเก่าค่ะ ตรงกันกับทางภูมิวัดสีชมพูเนาะค่ะ เจ๊พัดก็เลยเลือกมานำเสนอ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่สวย เพื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังจะชอบ จะชื่นชอบในตัวเลขเนาะค่ะ เลขพระธุดงค์ก็คือเพิ่นให้ก็คือ 759 เป็นเลขสามตัวเนาะค่ะ 759 เจ๊พัดว่างามงามเลข เจ๊พัดมักอยู่เลขตัวนี้นะ เลข 59 นะ จั่งใดจะซื้อได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดจะซื้อได้เนาะเลขตัวนี้ เพราะว่ามันคือดังคักแท้ เจ๊พัดว่าเลขมันตรงกันกับทางวัด ทางภูมิวัดสีชมพูนะคะ ตรงกัน แต่ว่าเลขเพิ่นสวยๆ เลขเพิ่นงาม เป็นตาออกนะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะ เลขตรงกัน จั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาในตัวเลขทั้งหมดนี่เบิ่งเนาะค่ะ ถ้าชอบก็ตาม บ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟัง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ คลิปต่อไปเจ๊พัดจะหาตัวเลขเด็ดๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ให้ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟัง เจ๊พัดก็ขอฝากช่องอัชราแชนแนล ช่องอัชราแชนแนล ช่องทางยูทูบในเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ